รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความวุ่นวายในเมืองคงเปรียบเสมือนกับสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับคนเมืองไปเสียแล้วแหละครับแต่บางครั้งครับความวุ่นวายแบบนี้นั่นคือเสน่ห์ของการใช้ชีวิตในกรุงเทพเอ๊หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะบอกว่ามันไม่จริงครับและวันนี้ครับ Coffee Venture จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ว่าในฝั่งธนบุรีริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชที่คุณทุกคนนะครับก็รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าตลาดวังหลังหรือว่าตรอกวังหลังนั่นเองแหละครับ
โอ๊ย
โอ้คนเยอะมาก
คนเยอะมากอ่ะมาถึงแล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Venture
Coffee Venture ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนี่
เฮ้ยตอนนี้คนเยอะมากอ่ะ
ค่ะอ่ะทายซิอยู่ที่ไหน
เราอยู่เหมือนคล้ายๆแบบกลางทะเลหรือเปล่า
ไม่นะคะวันนี้นะคะเรานั่งเรือมาตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่ย่านวังหลังค่ะ วันนี้พามากินกาแฟที่วังหลัง
โอ้ โอ้ รับรองว่าที่นี่ต้องมีกาแฟเด็ดๆแน่นอน
แน่นอนฉันจะพาเธอไปเองนี่
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินกาแฟเนี้ยไหนๆมาวังหลังตอนนี้
ค่ะ ไปช้อปปิ้ง
เดี๋ยวคือตอนนี้หิวมาก
ค่ะ อ๋อหิวมาก
พาไปหาอะไรกินได้ปะ
ได้แน่นอนวังหลังไม่ได้มีกาแฟไม่ได้มีช้อปปิ้งอย่างเดียวมีร้านอาหารเจ๋งๆหลายอย่างมาก
เออ
ไปกันเลยโอ้ไปกันเลย
อู้มีด้วยใช่ไหม แล้วพาคุณผู้ชมไปกินกันดีกว่า
ค่ะ
ไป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 
คุณผู้ชมครับและสำหรับที่มาของชื่อเรียกติดปากว่าวังหลังนั้นแต่เดิมนะครับบริเวณที่ตั้งส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับตลาดในปัจจุบันนั่นคือพระราชวังของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขก่อนที่คำว่าเด็กแนวเนี่ยจะเข้ามาเป็นคำนิยามของวัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่นิยมแต่งกายแบบไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้โปรดเตรียมสองมือของคุณผู้ชมให้พร้อมนะครับเพราะว่าเราจะคว้าเสื้อผ้าเด็กแนวกลับกันไปให้อื้อซ่าเลยทีเดียวนะครับแถมอีกนิดหนึ่งเลยครับอย่าลืมล้างท้องรอเสียดีๆครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรารับรองว่าอิ่มหมีพีมันอย่างแน่นอนตามมาเลยครับ
พี่ครับ
ขนมไทยวังหลัง
เออ
น่ากินมาก
อันนี้คืออะไรบ้างครับ
ข้าวแกงกับข้าวเหนียวหน้านวล หม้อแกงกับข้าวเหนียวหน้านวลน่าทานมาก
หน้านวล
เอาอันนี้แหละ
เอออันนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้กล่องนึงค่ะ นี่คือข้าวเหนียวหน้านวลเนาะแล้วก็ขนมหม้อแกงค่ะ ของร้านขนมไทยวังหลังคุณติ๊บนะคะ
จ้า
โอ้ยบอส
เฮ้ย ร้านนี้
ขนมปังวังหลังเบเกอรี่
รัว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 
ด่วนด่วนด่วนมีมีขนมปังหลากหลายหน้ามากกินหน้าอะไรดี
รัวรัว เขาเขาบอกว่าสามชิ้นร้อย
สามชิ้นร้อยชิ้นเดียวสามสิบห้าอุดสามชิ้น
นั้น
โอ้ยอยากกินขนมปังอยากกินซูชิ
เอ๊ะ เอางี้ดูร้านตรงนู้นก็น่ากินอีกนะเราไปซื้อกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วกาแฟล่ะกาแฟที่เราจะมาชิมกาแฟวังหลังกันวันนี้ล่ะ
โอ้จริงด้วย
คุณผู้ชมคะเราไปทานกาแฟกันก่อนดีกว่านะคะ
ร้านอยู่ไกลหรือเปล่า
ไม่ไกลค่ะเดินไปกันเลยค่ะไปค่ะ
อ๋อโอเคไปไปไป
และเมื่อสองพิธีกรอารมณ์ดีซื้อของกินขึ้นชื่อของตลาดวังหลังกันกินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถึงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยรอยคอกันแล้วนะครับกับการริมรสกาแฟแสนอร่อยที่ร้านกาแฟร่ำรวยร้านแรกนะครับที่พร้อมจะเสิร์ฟกาแฟหอมกรุ่นคลุกเคล้าบรรยากาศย้อนยุคให้กับคุณผู้ชมได้ลิ้มลองกันแล้วครับ
ในเมื่อเราซื้อขนมมาขนาดนี้แล้วถึงเวลาที่เราต้องชิมกาแฟกันแล้วครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะและตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าร้านกาแฟชื่อร้านร่ำรวยที่วังหลังแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชิมกาแฟค่ะคุณบอส
ครับ อืม ทำไมเกิดอะไรขึ้น
หันมาทางนี้นี่นี่ค่ะก็คือกำแพงโบราณนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นของโบราณของแท้นี่ลองจับดูได้
ไหนไหน
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาทานกาแฟที่ร้านร่ำรวยแล้วเราก็จะได้เห็นศิลปวัฒนธรรมของไทยโบราณต่างๆด้วยนี่หนึ่งในนั้นก็คือกำแพงโบราณอันนี้นี่เอง
อันนี้เหรอ เฮ้ยเอาจริงๆอิมไปหาข้อมูลถูกไหมเนี่ย
และอิมจะไปทานกาแฟแล้ว
เอา อิม เอา ไปก็ไม่บอก
สำหรับกำแพงโบราณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่และบอสกำลังสงสัยครับใช่แล้วแหละครับกำแพงนี้เป็นกำแพงโบราณที่มีอายุยาวนานมากว่าสองร้อยสี่สิบปีที่ยังเหลืออยู่แห่งเดียวในวังหลังแห่งนี้ด้วยแหละครับและที่สำคัญครับกำแพงแห่งนี้ก็อยู่หน้าร้านกาแฟร่ำรวยอีกด้วยแหละครับคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดทอดมันเลยทีเดียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากรายการ Coffee Venture ค่ะพี่อ้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่นะคะก็คือพี่อ้อค่ะเจ้าของร้านกาแฟร่ำรวยค่ะ พี่อ้อวันนี้ดีใจมากเลยได้มาที่ร้านกาแฟร่ำรวยที่วังหลังตรงนี้พี่อ้อมีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ค่ะ ก็เมนูเด็ดของร้านร่ำรวยนะคะก็คือร่ำรวยปั่นค่ะ
ค่ะ ร่ำรวยปั่นร่ำรวยปั่นของคุณผู้ชมร่ำรวยปั่นเป็นยังไงบ้างคะอยากเห็นค่ะพี่อ้อ
ร่ำรวยปั่นค่ะ มีส่วนผสมของกาแฟกับคาราเมลกลมกล่อมมากๆเลย
ค่ะ อุ๊ยอย่างนี้ต้องขออนุญาตเข้าไปดูด้านหลังเคาน์เตอร์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปกันค่ะคุณผู้ชม
<chuckles> อร่อยมากเลยปั่น
อือหืออิมเข้ามาก็ไม่บอกนะ
จ้า
พี่อ้อจัว
ใช่
สวัสดี
จัวสวัสดี
ค่ะ
ค่ะเลยค่ะน้องบอลนะคะ
ครับ เมื่อกี้ซื้อขนมมาเยอะแยะเลย
โอ
อัน้นี้อิมสั่งกาแฟไปหรือยัง
ค่ะ อิมสั่งไปแล้วร่ำรวยปั่น
ร่ำรวย อันนี้ชื่อ
ร่ำรวย
ทำกันไปแล
เมนูกาแฟเหรอครับ
ใช่ค่ะเมนูเด็ดของร้านร่ำรวย
้ว
อ๋อโอเคทำอยู่ใช่ไหมครับโอเคโอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เคไม่รบกวนครับ
กาแฟร่ำรวยครับถูกนำเสนอให้เป็นอีกหนึ่งในกาแฟที่เป็น signature ของทางร้านครับด้วยสูตรผสมของกาแฟร้านนี้เขามีทีเด็ดนะครับที่บอกได้เลยว่ารสชาติของช็อตกาแฟนี้กลมกล่อมหอมชื่นใจแน่นอนเลยครับหลังจากที่ส่วนผสมของทั้งสองถูกปั่นรวมกันแล้วเนี่ยนะครับแก้วกาแฟแก้วนี้ก็จะถูกปิดด้วยวิปครีมสูตรพิเศษจากทางร้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติรับรองติดใจอย่างแน่นอนเลยครับ
หอมมากหอมทั้งกลิ่น
หอมไหมคะ
หอมไหม
คาราเมลและกลิ่นกาแฟด้วย
ไม่ถึง
ไม่ถึงขออนุญาตนะคะ
อ่า
อ่า
อ๋อ พี่อ้อถึงใจมาก
เดี๋ยวพี่ <laughs> ราดคาราเมลก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
อ๋อมีคาราเมลซอสด้านบนอีก
นี
อิมต้องชิมให้คุณผู้ช่มดูละว่า
อยากชิมแล้วคุณผู้
ใช่ค่ะ
รสชาติเป็นยังไง
ชม
ปึ๊บ
รู้สึกพร้อมมากแล้ว
อ่า
อ่า
ชิมตอนนี้เลยได้ไหมคะ
เอาเลย
อ่าช่วยตักวิป
คุณจะไม่อิจฉาดิฉันใช่ไหมคะ
เอาเอาชิมเล็กๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งชิมกันบนโต๊ะ
อืม คือรสชาติกลมกล่อมจริงๆเพราะว่าแน่นอนมีรสชาติกาแฟที่เข้มข้นแต่ก็ยังมีกลิ่นคาราเมลเนอะและความหอมนุ่มของคาราเมลด้วย
เออ จ้ะ
ขออีกครั้งหนึ่งนะ
อือหืออือหือ
โอ้ และที่ขออนุญาตแนะนำที่เด็ดสุดก็คือ
อือหือ
ค่ะ
วิปครีมของเราอร่อยมากๆลูกค้า
ค่ะ
พี่อ้อ
ชอบ
นิดนึง
ทำเองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะปั่นเองเลย
ก็แล้วกันนะคะ
อันนี้
ค่ะ
อ่านี่ค่ะ
จริงไหมครับว่าแล้วทำไมมี
ใช่ค่ะ
ชิม
กล้าม
ถึงมีกล้ามเลยเห็นไหม
อือหือ
พอใช้ได้ไหมคะ
อร่อยมากค่ะวิปครีมนุ่มมาก
อยากกินอ่ะพี่พี่อ้อเร็วๆอีกแก้วหนึ่งมอคค่า
อยากกินอะ ได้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 มอคค่าเลยนะ
ค่ะ ขณะนี้นะคะคุณผู้ชมอิมรู้สึกว่ามีความอิจฉาเนี่ยรออยู่รอบตัวอิมจากคนรอบข้างค่ะ
มอคค่า ไม่กลัว
อีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านพร้อมจะนำเสนอพี่อ้อคนสวยที่ก็บอกว่าคู่ชีวิตอย่างพี่จุ้ยเนี่ยมาชงให้เองกับมือเลยทีเดียวนะครับโดยท่าทางที่ขมักเขม้นและไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนสำหรับเมนูลาเต้ร้อนนี่เป็นการนำเอาช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมกับโกโก้เข้มข้นที่ทางร้านเขาเตรียมไว้ให้แหละครับ steam นมอุ่นๆลงไปเพียงเท่านี้ผู้ทานก็จะได้สัมผัสกับรสชาติที่หอมนุ่นละมุนชวนน่ารับประทานแล้วล่ะครับ
ในเมื่อกาแฟของอิมก็เสร็จแล้วมอคค่าของบอสก็เสร็จแล้วเราไปหาบรรยากาศชิลๆมา
ค่ะ ค่ะ
ได้เดี๋ยว
นั่งรับประทานกันดีกว่าไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญข้างในดีกว่านะดูดู
ดีมากค่ะ ค่ะ
ให้พี่จุ้ยพาไปนะครับ
บรรยากาศได้เลย
โอเคพาคุณผู้ชมไปด้วย
ครับผมได้ครับ
นะครับ พี่จุ้ยเปิดที่นี่มานานหรือยังครับ
เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาสิบตุลานี้ก็ครบ
ค่ะ
ห้าปีพอดีฮะ
แล้วแรงบันดาลใจของพี่จุ้ยกับพี่อ้อนี่คืออะไรอะครับ
ค่ะ
เออแรงบันดาลใจเกิดจากความที่เราหนึ่งชอบดื่มกาแฟนะฮะสองคือเราอยากจะรู้จักกับผู้คนอยากพบปะอยากพูดคุยอยากอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าอาชีพหลากหลายอาชีพก็มีเหมือนกันแต่เราคิดว่าอาชีพทำร้านกาแฟเนี่ยมันทำให้ทั้งผู้ที่ทำและผู้ที่ถูกบริการเนี่ยก็มี
ค่ะ
อืม
ความสุขไปด้วยกัน
ค่ะอย่างวันนี้เราก็มีความสุขกันมากเลยอีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจในรสชาติกาแฟคือ
ครับ ใช่
ครับ
ตัวเมล็ดกาแฟเองเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหแบบหอมมาก
ครับ
อืม
แล้วก็มี body มีคุณภาพมาก
ครับ
อืม
ไม่ทราบพี่จุ้ยพอจะบอกได้ไหมว่าเป็นเมล็ดกาแฟที่ไหนอะ
ตัวนี้เป็นเอสเปรสโซ่ blend นะฮะ
ค่ะ
เอสเปรสโซ่ blend เนี่ยคือการนำเมล็ดกาแฟจากหกแหล่งเพาะปลูกนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สามสายพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็มีสายพันธุ์ที่พิเศษที่เราเอาเข้ามาคือสายพันธุ์จากประเทศอินเดีย
ครับ
ค่ะ
คือทั้งประเทศไทยจากเชียงใหม่เชียงรายรวมถึงประเทศข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในบ้านเราอินโดนีเซีย
ครับ
รวมถึงอินเดียที่เป็นตัวที่ทำให้กาแฟที่ที่ทานอยู่เนี่ยมีรสชาติมี
ค่ะ
body ขึ้นนะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
crema ที่สวยงาม
ครับ
ค่ะ
เหมาะกับการทำกาแฟร้อนเป็นสไตล์กาแฟเอสเปรสโซ่สไตล์อิตาเลียนนะฮะ
โอ้โหก็อร่อยขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะวัตถุดิบด้วยแล้ว
ครับ ครับ
ใช่
บวกกับฝีมือของคนทำด้วยและสูตรที่คิดมาแล้วด้วย
ครับ
ไม่ต้องไปหากินไกลมาที่ร้านนี้ได้นะครับอันนี้ขอถามพี่จุ้ยหน่อยครับ
นะคะ ค่ะ ใช่
ครับ
หัวใจในการชงกาแฟหรือการทำกาแฟของพี่จุ้ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่คืออะไรอะครับ
ผมว่าขึ้นอยู่กับความใส่ใจนะฮะความใส่ใจในทุกขั้นตอนรายละเอียดของการทำกาแฟ
ค่ะ
ครับพอพี่จุ้ยบอกว่าให้เรามานั่งในบรรยากาศสบายๆใช่ไหม
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็สบายจริงๆเรามองออกไปข้างนอกมี
เห็นกำแพงโบราณ
ครับ อ๋อใช่
ใช่
ค่ะ
อันนี้มีการคิดคอนเซปต์ร้านให้เข้ากับบรรยากาศร้านแล้วตรงข้ามเป็น
ค่ะ
ผม
กำแพงอะไรอย่างนี้ไหมครับ
พี่ว่าพี่ว่าแบบไม่รู้ว่าจะชาติที่แล้วไม่รู้ว่าทำบุญทำอะไรอยู่ถึงได้มา
ค่ะ ทำไมคะ
ได้เปิดร้านกาแฟที่นี่
ทำไมอะครับ
ก็เราเหมือนกับร้านกาแฟร่ำรวยเนี่ยมาตั้งอยู่ตรงข้ามกับกำแพงเก่าวังหลัง
ครับ
ซึ่งเป็นเอ่อวัตถุเอ่อโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เราได้เห็นในความเป็นวังหลัง
ค่ะ โบราณนะคะ ค่ะ แล้วเหลือเหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหมคะกำแพงก็เหลือ
อ่าคือประมาณ
หน้า
อยู่แค่
สิบประมาณ
ร้านพอดีเลย
นี้
สิบเมตรเนี่ยฮะ
เหลืออยู่แค่สิบเมตรแห่ง
ครับ
ใช่คนคนที่เข้ามานั่งในนี้ก็จะได้เหมือนกับซึมซับ
เดียว ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศของกลิ่นไอของประวัติศาสตร์ในวังหลังแห่งนี้มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นอยากจะจิบกาแฟหรือนั่งทานเครื่องดื่มฟังเพลงสบายๆไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เกิดในร้านกาแฟซึ่งผมก็มีนิยามส่วนตัว
ว่ายัง
ค่ะ
กับร้านกาแฟนี้ว่ากาแฟสถานแห่งความสุขณวังหลังนามว่าร่ำรวยแห่งนี้นี่คือสิ่งที่ในใจต้องการให้
ไงครับ
โอ้โหคม
เกิดขึ้น
ปรบมือ
มาก
ขอบคุณครับ
ประทับใจมากคำคมจริงๆ
ประทับใจ
นี่คือจุดเด่นของร้านกาแฟร่ำรวยแหละครับ เห็นเขาบอกว่าด้วยทำเลที่ตั้งและผู้ทานที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศสบายๆ โดยที่ร้านร่ำรวยนี่จะแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนใหญ่ๆครับ นั่นคือด้านในร้านของเขาเป็นแอร์เย็นฉ่ำๆนะให้นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือกันแบบสบายๆครับ ส่วนอีกหนึ่งส่วนก็คือจะเป็นส่วนด้านนอก ให้ลูกค้าได้สัมผัสกับการจิบกาแฟท่ามกลางสวนต้นไม้ รับลมธรรมชาติแบบชิลๆ และนอกจากเมนูกาแฟแสนอร่อยครับ ทางร้านยังจะมีบริการเครื่องดื่มอื่นๆอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนม สมูทตี้ เค้กหน้านิ่มๆ ไอศครีมติ่มซำให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองกันแล้วครับ ซึ่งงานนี้ครับคุณจุ้ยเขาก็ใจดีให้ทีมงานเราลองชิมกันทุกคนด้วยแหละครับ ถึงกับต้องยกนิ้วโป้งให้เลยทีเดียวนะครับ ในความอร่อยของทุกๆแมนยูแฮะเมนูอันน่าอัศจรรย์ของเขาแหละครับ
โอเค ถ้าใครสนใจก็มาที่ร้านนี้ได้นะครับ
ครับผม
เดินทางไม่ยาก
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาเอารถมา
ค่ะ
ก็สามารถจอดด้านข้างได้
ก็จอดได้
ครับ
เนาะ
หรือใครมาเดินตลาดอย่างพวกเรานะคะก็เดินทะลุมาได้เลยค่ะ
ครับ ใช่ นอกจากช้อปปิ้งปุ๊บ มานั่งแวะพักดื่มกาแฟกันที่นี่ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่จุ้ย
ขอบคุณมาก
สวัสดี
มากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ก่อนที่เราจะมานั่งชิมกาแฟกันเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะแวะเดินช้อปปิ้งกันสักนิดนึง
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกร้านหนึ่ง
ยังไม่หมดแค่นั้นเราจะพาไปร้านกาแฟร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเนาะต้องติดตามกันค่ะ
ตอนนี้กินกาแฟกันดีกว่า อยากกินเค้กแล้ว
ค่ะอยากกินเค้กด้วยไหนดูซิ two in one
อันนี้เป็น white choc
เชิญครับ
เป็น
ใช่ไหมครับ
ไวท์ช็อกครับ
ยังไงตักขึ้นมาเลย
เอาเลย
สำหรับร้านแรกที่เราพาคุณผู้ชมมากินนะครับก็น่าชิมน่าทานน่านั่ง แถมยังได้สัมผัสกับศิลปะวัฒนธรรมอันเก่าแก่อีกด้วยแหละครับ และช่วงหน้าครับเรายังมีอีกหนึ่งร้านที่ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มากันเป็นคู่ครับ แต่จะเป็นคู่รักนักชิมหรือเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าครับ ตอนนี้พักสักครู่เดียว